เรือรดน้ำนะครับผม GXH50 นะ เข้าใหม่นะครับผม ฉีดเขาในอีกนิดนึงนะ อ่ะปล่อยฉีดไกลดิ โอเค เอาปรับฉีดไกลฉีดไกล โอเค โอเคนะครับผมสินค้าเข้าใหม่นะครับผมเป็น Wincell นะครับผมเรือรดน้ำ4จังหวะ Wincell โมเดล GXH50 นะครับผมตัวนี้เป็นสินค้าเข้าใหม่นะของทางร้านพูนสุขการเกษตรของเรานะ ตัวนี้เป็นงานที่คุณภาพสูงตัวหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้นะ Wincell ตัวนี้ น้ำมันเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่350มิลลิลิตรนะครับผมตามสเปคที่ กำหนดมาเลยนะครับผมนี่เลย ตัวนี้นะครับผม ข้อดีแล้วก็ข้อตัวนี้นะจะมี หม้อกรอง น้ำมันเครื่องนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็เราจะเช็คได้ง่ายเลยนะก็คือดูตรงนี้เลยนะถ้ามันดำเนี่ยนะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมตัวนี้นะ เติมน้ำมันเครื่อง ดียังไงนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับผมได้ดีขึ้นส่งผลให้เราสามารถรันเครื่องได้นานขึ้นนะครับผมตัวนี้นะ เป็นโมเดล GXH50 นะครับผมตัวนี้นะ 50cc นี่เลย คาบูนะครับผมอย่างดีนะตัวนี้จะเป็นเครื่องของเครื่องยนต์เครื่องสูบน้ำโดยตรงเลยนะครับผม ตัวนี้นะสินค้าเข้าใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะพบกับรีวิวตัวเต็มเร็วๆนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมโอเค